โปรดทราบช่องเป็ดนักล่าไม่ใช่ร้านขายปืนหรือขายลูกปืน เป็ดนักล่าแค่แสดงและแนะนำวิธีการใช้ปืนอย่างถูกต้องและปลอดภัยในฐานะผู้ใช้งานเท่านั้น ซึ่งปืนที่เป็ดนักล่านำมารีวิวให้ชมทุกกระบอกเป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เป็ดนักล่าไม่สนับสนุนให้ใครใช้ปืนเถื่อนเพราะเป็นสิ่งผิดกฎหมายและมีโทษถึงจำคุก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพและสร้างสรรค์ขอบคุณครับ สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับที่กำลังรับชมคลิปของเป็ดนักล่าในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้เอาปืนสองกระบอกนะครับ มาวางเปรียบเทียบกันให้เพื่อนๆดู กระบอกแรกเป็น เอฟ เอ็กซ์ Impact Sweden เอฟ เอ็กซ์ เขาเรียกอะไร Mark สอง ตรงไหนเป็น Mark สอง อาร์ อาร์ Mark สอง Mark สอง เป็นของสวีเดนนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นของของของอังกฤษนะครับ เป็นปืนสองประเทศ ตัวนี้เป็นทรงทรง sniper นะครับ เป็นพานท้ายยาวแบบมีมีรองแก้ม checker จะสวยมาก ดูลายไม้แล้วน่าจะเป็นไม้วอลนัทนะครับ เป็นยี่ห้อ Air Arm เอส ห้าหนึ่งศูนย์ เอ็กซ์ เอส นะครับ รุ่น เอ็กซ์ เอส เป็นเบอร์สองทั้งทั้งสองตัวทั้งสองกระบอกนะครับ เป็นเป็นปืนอัดลม PCP แรงดันสูง เบอร์สองลำกล้องปืนสองกระบอกเนี่ย ยาวอยู่ประมาณ หกสิบ เซนเท่ากันนะครับลำกล้องก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ยาวประมาณนี้ ยาวอยู่ประมาณ หกสิบ เซนเท่าๆกัน เนี่ยลำกล้องถ้าเปรียบเทียบกันก็จะอยู่ระดับประมาณนี้แต่ว่าด้วยรูปทรงของของกระบอก เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยแกจะเป็น bullpup นะครับ ก็คือกระสุนจะป้อนจากทางด้านด้านตัวพันท้ายนะครับ จากข้างหลัง ตัว Air Arm เนี่ยจะป้อนกระสุนจากตรงตัวกลางปืน ถ้าเป็ดนักล่าพูดไม่ถูกหรือว่าขาดตกตรงไหนก็คอมเมนต์เข้ามาช่วยกันให้รายละเอียดให้มันถูกต้องด้วยนะครับ ก็คือจะมาบอกราคาปืนสองกระบอกนี้ให้ฟังเฉยๆนะครับว่าเพื่อนที่อยากจะเล่นปืนอัดลม PCP ถูกกฎหมาย จะต้องเตรียมตังไว้เท่าไหร่นะครับ เริ่มต้นที่ Air Arm เอส ห้าหนึ่งศูนย์ เนี่ย กระบอกเนี้ยเฉพาะตัวปืนนะครับ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เฉพาะตัวปืนนะครับ ส่วน เอฟ เอ็กซ์ สวีเดนเนี่ย ราคาเดิมที่เป็ดนักล่าซื้อก่อนหน้านั้นก็อยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ซื้อจากร้านเดียวกันเลยนะครับซื้อจากร้าน ซื้อจากร้าน ไฮบริด ไฮบริดกันนะครับที่วังบุรพา ตัวเกลียวตัว ระบบ ทำงานของปืนทั้งสองตัวเนี่ยมีความแตกต่างกันทุกอย่างนะครับเป็ดนักล่า จะไม่ลื้อมาให้ดูหรือว่าไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรนะครับเพราะว่า ชิ้นส่วนของปืนทั้งสองกระบอกเนี่ยมีเป็นร้อยๆชิ้นนะครับ การลื้อปืนออกมาหรือว่าการไป ถอดเช็คหรือว่าประกอบกลับเข้าไปเนี่ยอาจจะทำให้เกิดความผิดพลาด ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญหรือว่ามีความชำนาญเป็นช่างจริงๆถึงจะสามารถ ซ่อมหรือว่าถอดประกอบได้ วันนี้จะไป จะไปล่ากบกันครับ โอไลท์ กับไฟฉาย อันละสองร้อยบาท แสงครับ ดูความ ดูความความแรงของ ของแสงไฟ แตกต่างกันมากครับ โอเค แปดหมื่นเจ็ดพัน บาท กับ หกหมื่นห้าพัน บาทครับ ใครอยากจะเล่นปืน อัดลม PCP แรงดันสูงขนาดเบอร์สองครับ ก็ มีตังก็ซื้อได้เลยนะครับ ตัวนี้จองอยู่ประมาณ สามเดือนพอได้คิวก็รออีกหกเดือนนะครับ ก่อนหน้าจะได้คิวก็ รออีกประมาณสามเดือนเบ็ดเสร็จก็อยู่ที่ประมาณปีหนึ่งนะครับปืนกระบอกเนี้ย กระบอกนี้รออยู่ประมาณสามเดือน ตัวนี้ แม่นเหมือนกันนะครับที่ระยะห้าสิบเมตรเนี่ย เหรียญสลึงนะครับ เหรียญสลึงได้ทั้งสองกระบอกเลย ความแม่นยำใกล้เคียงกันแต่ต้องเป็นกระสุนที่ ได้มาตรฐานนะครับทุกวันเนี่ยกระสุนขาดตลาด เป็ดนักล่าจะไม่ยิงให้ดูนะครับเพราะว่า กระสุนมันหายากนะครับกระสุนหายิงยากแล้ว ถ้าเป็น เจ เอส บี เนี่ยมันถึงจะกลุ่มกระสุนที่ที่มีความเสถียรแม่นแม่นยำ ปัจจุบันถ้ายิงลูกตอกก็ ความแม่นยำก็จะลดลงนะครับ โอเค คลิปนี้มาบอกแค่ว่า ต้องมีตังเกือบแสนนะครับถึงจะเล่นปืนอัดลมถูกกฎหมายได้ เอาสั้นๆครับอ๋อ นี่แมกกาซีนยี่สิบแปดนัดเป็นของ เอฟ เอ็กซ์ นะครับ แมกกาซีนสิบนัดเป็นของ Air Arm เอส ห้าหนึ่งศูนย์ ครับ โอเค คลิปนี้เอาสั้นๆครับ บอกราคา ใครชอบก็กดไลค์ อยากจะให้เพื่อนดูก็กดแชร์นะครับ ใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามช่องของเป็ดนักล่านะครับ กระสุนเข้ามาไทยเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะยิงโชว์กลุ่มกระสุน เปรียบเทียบปืนสองกระบอกนี้ให้ดูนะครับ แต่วันนี้ยังไม่ยิงนะครับ ก็คลิปนี้บอกกันแค่นี้ โอเคครับ ขอบคุณครับ